สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ คือผมทำช่อง YouTube นะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาจะซื้อขายเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ก็ เน้นอยากให้เพื่อนๆพี่ๆคือได้ประโยชน์จากคลิปที่ผมทำนะครับ ก็คือตอนนี้ผมว่าจะเปลี่ยนแนวมาเป็น แนะนำพระดีราคาถูกแล้วกันนะครับ แนวลึกลับแนวพระลึกลับก็คือบางท่านอาจจะไม่รู้ ว่าพิมพ์เนี้ยเล่นเป็นหลวงพ่ออะไรมีพิธียังไงอะไรอย่างนี้จะไปดีกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เม้นมาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวก็ มาพูดคุยกันเนาะจะได้ คือเรียนรู้ พระเครื่องไปด้วยกันครับ เพราะพระเครื่องอ่ะคือเรียนรู้ยังไม่มีวันจบสิ้นนะครับเพราะ เยอะครับเนาะเยอะเรียนรู้คือยังไม่จบสิ้น นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาเป็นองค์แรกนะครับ ก็เป็นพระดีราคาถูกนะครับแนวลึกลับนะครับ ก็จะเป็นนะครับนางกวักนะครับ นางกวักหลวงพ่อทาบนะครับ วัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับ เนื้อดินผสมผงนะครับแล้วก็เป็นสีผึ้งเขียวของท่านนะครับ องค์นี้ปี2505นะครับปี05นะครับ พิธีก็คือหลวงพ่อทาบปลุกเสกเดียว1พรรษานะครับแล้วก็นิมนต์พระเกจิอาจารย์ มาร่วมปลุกเสกอีกครั้งนะครับที่วัดท่านนะครับ ก็จะมีหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับหลวงพ่อหอมนะครับวัดช่างหมากแล้วก็หลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอกแล้วก็หลวงพ่อเย็นนะครับวัดบ้านแรงนะครับ นี่นะครับ เป็นพระดีราคาถูกนะครับเผื่อเพื่อนๆไปเจอ พิมพ์อย่างเงี้ย จะได้รู้ว่าเล่นหาเป็นหลวงพ่อนี้นะครับพิธีเป็นยังไงนะครับ โอเคเรามาส่องเนื้อหากันนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับ พระปี05นะครับก็เล่น นี่ครับ คมชัดนะครับแล้วก็ ความแห้งอะไรให้เข้าถึงยุคนะครับให้ถึงยุคปี05นะครับ พระประมาณ50ปีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็นะครับ ตรงเม็ดรอบๆนะครับ เม็ดไข่ปลาแล้วก็เส้นรัศมีนะครับ คมชัดนะครับ เนื้อหาแห้งนะครับ นี่ครับ ก็เพื่อเพื่อนๆพี่ๆไปเจอนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นของหลวงพ่อรัตน์นะปี05หลวงปู่ทิม หลวงพ่อหอม วัดชากหมากนะครับ หลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอกนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเย็นนะครับ รวมเสกก็คือเป็นพระดีราคาถูกนะครับ ที่วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ จะได้เล่นกันเป็น จะได้รู้ที่มานะครับ โอเคนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ